สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฮอยไทยอีสานก็จะพามารู้จักสรรพคุณของส้มลมนะคะ อันนี้ก็คือต้นส้มลมค่ะ ซึ่งส้มลมนะคะก็จะมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้เช่นกันนะคะ ถ้าพูดถึงใบส้มลมแล้วนะคะ สมัยตอนเป็นเด็กนะคะฮอยไทยอีสานและเพื่อนๆนะคะ ก็จะชอบนำใบส้มลมนี่แหละค่ะ มาทำพริกเกลือแล้วก็เอาไปขยำขยำใส่กับใบส้มลมนะคะ แล้วก็กินเป็นของเปรี้ยวนะคะ รสชาติก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ สมัยนั้นนะคะ ซึ่งของกินก็หากินยากมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องกินใบส้มลมนี่แหละค่ะ เพื่อเป็นของเปรี้ยวนะคะ ลักษณะต้นส้มลมนะคะ ก็จะเป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ เราก็เลยเรียกว่าเครือส้มลมค่ะ ส่วนผิวของลำต้นนะคะ จะเรียบ กลม มีขนาดเล็กนะคะ เครือของส้มลมนะคะ มีสีเขียวแล้วก็จะมียางสีขาวนะคะ ส่วนใบดอกผลนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวค่ะ แล้วก็สรรพคุณของใบนะคะ ใบสดนะคะนำมาเคี้ยวกิน จะช่วยเป็นยาแก้ลมวิงเวียน หน้ามืดตาลายนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้ด้วยนะคะสำหรับใบส้มลมนะคะ แล้วก็ทั้งต้นของส้มลมนะคะ หรือว่าทั้งเครือของส้มลมนี่แหละค่ะ เมื่อเรานำไปต้มนะคะ แล้วนำน้ำต้มที่ได้นะคะ มาอาบจะช่วยรักษาการผื่นคันตามร่างกายให้หายได้นะคะ ส่วนสรรพคุณของรากส้มลมนะคะ เมื่อเรานำรากมาต้มกับน้ำแล้วนำน้ำที่ได้นะคะ มาดื่มจะช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร ช่วยขับลม แก้อาการตกขาวในสตรีนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการช้ำใน แก้ไข้ ขับเสมหะได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ น้ำต้มของรากส้มลมนะคะ ยังเป็นยา แก้กล้ามเนื้อท้องเกร็งนะคะ ถ้านำมาดื่มแล้วเนี่ย ใครที่มีอาการกล้ามเนื้อท้องมันเกร็งนะคะ มันก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นได้ค่ะ อันนี้ก็คือสรรพคุณทางยาของรากส้มลมนะคะ ส่วนลำต้นหรือว่าเครือส้มลมนี่แหละค่ะ นำมาต้มกับน้ำ ดื่มเพื่อเป็นยา แก้อาการวิงเวียนคล้ายจะเป็นลม ผะอืดผะอมนี่แหละค่ะ ให้นำมาต้มดื่มก็จะช่วยรักษาอาการดังกล่าวได้นะคะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาของต้นส้มลมนะคะ หรือว่าเครือส้มลมนะคะ ที่ปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะคะสำหรับส้มลมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสรรพคุณของส้มลม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ